เจ้ามันจะออกยากแท้
บานเนี่ย เอาแล้วกำลังขึ้นกำลังขึ้น
ไม่กดบ่ยากครับกูนี่บ่เอาขึ้นซื้อ
เดี๋ยว เอาเอาขึ้นเนียงเด้อ
คอยเบิ่งเอ
โอ
อ
้
แค่นั้นน่าจะรวย
จับดีๆปาด
มันรุด
ไปวัดเนี่ยขึ้นเอาแม่
ว่าแล้ว
จึงมากลัวอย่าง
เออยกงานยกงานปาดอ่ะใส่เหนียวใส่เหนียว
ปลาเข็ง
เรียบร้อย
หมอปลาหมอ
ปลาเข็ง
มาเบิ่มไอพี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
เอายกไปมา
โอ้ แม่
นี่นี่ขนาดย่อมย่อม
หมอปลาแดกเล่นปะ <laughs>
เจ้าหูจักหมอปะเนี่ย
ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง ย้ำสายๆนะครับสวัสดีพี่น้องในประเทศต่างประเทศ พี่น้องทั่วโลกนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นน้ำครับหาอยู่หากิน
อัน
นี่ครับ
พี่ว่าเอามุงมาไว้เรามาซอยไงเบิ่มเลยเร็ว
นี่ครับสมาชิก
เนี่ย
นะครับ
ดู
เสี่ยวปลาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องครับมื้อนี้ นะครับเฮาไล่ปลานี่เป็นสาส่วนบุคคลนะครับเฮาไล่ปลามาจากฝั่งพุ่นพี่น้อง ไล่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 มานี่ นะครับแล้วก็เอาดางกัดไว้นะครับ
มันสิบ่อยู่
ดางบ่ยาวปานใดก็เลยกัดได้แค่นี้ครับพี่น้องแล้วก็จะเหลือพื้นที่ แค่นี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิเอาปลา
ผมก็ไม่เด้นะ
บ่ฮู้ว่ามันสิมีตัวน้อยตัวใหญ่จังได๋ละมันอยู่ของอยู่ในน้ำเนาะเดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันนะครับผม
อยู่เราป้อมนะ ยิงกินยางพุทธงมานะ
ดางทั้งพุ่นสุดพอดีพุ่นครับ
ไปซอยไปเอา
เป็นดางกัดในห้วยในคลองนะครับผมบ่ยาวปานใดนะครับอันนี้มาเจอสากว้างๆมันก็เลย บีบได้ส่ำนี้เราก็จะเลือกพวกนี้ออก อ้าวเดี๋ยวลุ้นนำกันบาทเนี่ย
ดึงไว้ดึงไว้ เดี๋ยวเราใหญ่
ถามพันไงเป็นตาปลาหลายวะครับพัน อันนั้นโตใส่ปลาดีนะสำนั้นนะ
นี่ว่าเราไปจริงไปแล้ว
โตสำนั้นนะ
ขอด้อยตัว
โอ้
ดังมันฝันเขามันดัง
เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
ทันบ่
โอ้ย
มา
เอา
อุ้ย
ไปจับเลยไปจับข้างในไปครับ
ตะลิง
จัดเล่นวะ เอาจัดแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวจะหือไม่ออกนะครับพี่น้อง เรามาลุ้นปลาน้ำกันแม่
เอาเหวัดเอาเหวัดรถ
แม่นี่แขวะเนี่ย
เดี๋ยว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 
เจ้าหามดิเจ้าอ่ะเจ้าซ้ายมือเจ้า
แม่ บอส โอ้ย
ว่านะ
ถ้าแม่น นั่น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 อันนี้ปลาตะเพียน อู้ปลาไหลอยู่พี่น้องปลาไหลอยู่ปลาไหลอยู่ จอดเลยครับ
มันสันมา
เนี่ยมันมันเพี้ยอยู่เนี่ย
ผมอยากเขามาที่อยู่ไล่มา
อันนี้ไหทองคำปะเนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้อง
เฮ้ย บาดมือจีบาดมือระวังด้วยครับ
น้อยแล้วเนาะ
ไห ไหทองคำ
เอาฮือขึ้น
เอา
อยากเห็นปลาตัวใหญ่ฮือ
คือล้างพี่
มีแต่เซียนแหเซียนปลาแล้วครับ มีตาเกิดครับโอ้ยลืมแนะนำครับพันนิพนธ์คนบ้านไผ่ครับนี่ครับฝาก YouTube แล้วก็ฝาก Facebook ด้วยนะครับผม อันนั้นคืนไปแหแล้วเพื่อนนะ
ปลาใหญ่ถือจะไปฮือ มันแห่นะจะไปฮือเขาจะหวานปิดเดียว
ไอ้ มันแห้ง
เลย สุวรรณโมเดลก็ไปฮือตีนแห่
พุทธปาเต้ผมรับก็ยึดตัวบ่นะ
อันนี้กับเจ้าของสุวรรณหนองน้าโมเดลว่าซั่น
บริเกียวขี่เล่เขาว่าเราเนี่ยลุกไปเลย อะไรเขียวอยู่อะไรเห็นเขียวนะ
อุ้ยเกือบออก ไปแล้วไปแล้ว
เป็นผู้ดำบ่นะ ท่านบ่เห็นถอดแว่นตาบ้าง
คู่ดำคู่ด
เราลอกผู้ดำมันละ เออ บ่ถอดแว่นตาบ่ฮู้จักเนาะ
ำเบิ่งเบิ่งที่ปอกปลาไว้หรือยังบ่ได้
ไปตาไปตาออกมาตา
บ่คันคันบางอันหนีจากหันมันสิบ่ได้ปลาให้มันฟังมันคุ้มอยู่หัน
ผู้ใดสิกินเขาบักอันอยู่เนี่ย
เบิ้งสิเบิ้งตาไปยังไง
อัน
โอ้ปลาตะเพียนไงครับโอเคครับผม
ตากลมก็บ่ได้
สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว
ถือหลังไว้
ว่าให้พยาบาลถือหลักกันไว้นะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพูดอ่ะ
นมมันมีตัว
เบิ่งปลาเต้นสากพอยึดตัวเพิ่นหูสิขาดแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปไปเงามันไปยังไป
ไป
เงา
นี่พ้นคนบ้านไผ่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงขึ้นว่าจะได้ปลาหลายบ่ไปฝากพี่ฝากน้องหลายบ่มื้อนี้ จากประสบการณ์
อันตำที่หน่อยทำนี่ก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกจัก ห้าโลยังหน่อย
ยังหน่อยเนาะหาโลเนาะ
ประสบการณ์มา
โอเคครับผม พันบึ้มนะครับ นี่พ้นคนบ้านไผ่นกเขานะครับ ทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับ ช่องไม่ไฟแรงครับ หาอยู่หากินนี่ต้องยกไข่เพิ่นนะครับตัวมือต้นๆของหมู่บ้าน หาอยู่หากิน
ได้เรียน
ขามอำเภอขามจังหวัดพุ่นละครับ หากิน
ไปฮอดจังหวัดใดต้อนรับเลยเด้อ
อืม
หนาว
ต้อม
มาแล้วมาแล้วตายมเลยตา ฮึบ
เป็นห้องหนาวจัดใช่ไหม
โอ้ตุ๊ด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 
นี่แค่เป็นที่
ตัวนี้เราปลาตะเพียนครับ
จะผ่านเรียนบัวไหม มา
เจ๊
โอ้
เจ๊
โหแค่วันเนี่ย
เออ
เป็นเลยเท้า
เจ็ดพันเบิ้มอีกแล้วครับเจ็ดพันเบิ้มอีกแล้ว
โอ้ยคือเป็นเสียอย่ามา
อย่ามาไกล
งูหลาม
งูหลาม
ขึ้นไป
เป็นได้อยู่นี่บ่
คอยจกปากมันแล้วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
งูหลาม ขึ้นไป
มันคอยจกปากมันไว้อยู่นะ
เดี๋ยวงูสิกัดเดี๋ยวงูสิกัด
มันที่กัดเจ้า
งูหลามไหม
โอ้ก็คอยจกปากมันบ่กัดเจ้าดอกมันที่กัดคอยแต่ว่าหางมันไปเกี่ยวเจ้า
มาเอาปลา ไปกินปลาเผาน้ำกันเด้อ
อาเทียมมันงับหมากอร่อย
เนี่ยโชว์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 
เออ
เนี่ยเป็นมาอยู่แล้ว
บอ
เออ
โอ้
เบิ่งหางเบิ่งหางเบิ่งหาง
ตามเจ้า
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ของแท้ของแท้
ช่วงนี้ก็มีอยู่
ของแท้ของแท้
มีเนาะ
ปอปอ
มี
ปอ
เด้
เออ
บอย มี
เฮ้ย
อ่ะ
ฮือ
ไอ้ไปแล้ว อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่อยู่บ่
ตายเอ้ย
แล้ว
อยู่ อยู่บ่อยู่
บ่อยากปากบ่อยากยิงดอก
อ่าอยู่นี่ละ
โอ้ยบักยังไงเลยครับผม
แก้วมันเบิดแล้วมันเบิดทุกมือแล้วยุ่นเกมเดียวก็ลอย
บ่ทันได้เด้อบ่ทันได้กินเฮหมดแล้ว อยู่ดอกแห
ฮะ
อยู่ดอกแห
ไว้ดอกแข็งเลยเนาะ
เว้ย
อยู่อยู่ในหลังอยู่ดอกแห
อย่าเข้าไปดันดังหลายเด้อดังเปิดเด้อ
อย่าไปดันดังแห้งนะเอานะบุ้ม
บ่
เว้ยเว้ยเว้ย
<laughs>
เม็นบ่เนาะบัดนี้
โอ้
เม็นบ่เนาะบัดนี้
ยังก็นอนบ่หลับ
โอ้ ไอ้บ่
ใช่
เนี่ย
โอ้หนึ่งวันจะปลา
ชื่อเราชื่อยาย
ยังอยู่ของ
อยู่ดอกแห
ต้องไปเบิ่ง
โอ้ แม่
จับไปดีมันสิรุด
แค่ โอ้
ไปวัดเนี่ยขึ้นเอาแม่
ว่า
จึงมากลัวอย่าง
ไม่กวนกันเนาะ
วันนี้ตัวเดียวแหละนั่นว่าดีเว้ยไปถ่ายยกเนี้ยขึ้นช่วย
ปลาตัวเดียวจะแย่งกันเอาขึ้นเด้อคือบังหันนี้
เพราะว่าเพราะว่าปลานี้มันบ่เต้นคือปลาคอหรอก
นี่ปลาตะเพียนครับเดินขึ้นมาเลยครับ
เย็ดวะ
เวลาตะไม้เขาว่า
เนี่ยมันตรงไหนเนี่ย ได้ตรงกันด้วย
เดี๋ยวมันขึ้นกัน
บาดบาดเปลี่ยน
ไม่ใช่บัตรหางแหไม่ใช่บัตร
เดี๋ยวกันกัน
หางแห
เขาก็ปาดได้
กินบ่หันต้องกินบ่
ว่านี่
บ่
ต้มปลาเค็มปลาตะเพียนนี่
เออเห็น
เต็มเนี่ย
บ่มีตั้ง
ก้างมันมีเลยก้างมันมีเลยแม่ต้มทั้งโตนี่เลยยังไม่ได้น้อยๆเนี่ย
อย่าให้พลาดเด้อพี่
ทันบ่ทันบ่ตา
ได้ไหม
บ่ ไม่ได้กินไป
ไปหยัง ไปยังชุนไปหยัง
อ่องแงไรเอาดีไหมอีกละ
ปลาตะเพียนคนละตัวกันนะคนละตัวว่าดีใจเบิด
เขาเบิ่มจับได้แล้ว
กันเพิ่นว่าปลาตะเพียนน่ะอันนี้คนละตัว
เจอคนน่ะเป็นยังไง
เอาทางไหนนะ
นี่ว่าเจ้าห้องดังเจ้าห้องดัง
จะไปโชว์เด้อ
ไอ้ตัว
กินรุนมืออีกนิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
ลูกกระชังลูกกระวันไหม
พูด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 กันนะนั่น
พูดพูดพูด
บ่ได้บ่ได้
อันไหนพูดอันไหน
กูดีกูดีไปพูดอะกูดีพูดอะพูดอะกัน
ไปแม่แม่ ไปไปไป
ไปเลย
พอ
ไอ้ไง
เออ
ไปชอบไง
เจ้ามันจะออกยากแท้
บานเนี่ย
เอาแล้ว
ไปกด
บ่ยากครับกูนี่บ่เอาขึ้นซื้อ
เดี๋ยว เอาเอาขึ้นเนียงเด้อ
มาเบิ่ง
โอ้
จับดี
ปาดไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ไซส์ใหญ่
ๆโอเคบ้า
ผ่านนี่พ้นจัดอีกแล้วครับมามาขึ้นมา
เอาจุ่มน้ำก่อน
อย่าให้อย่าให้เอาดีพ่อพ่อเด้อนะเรียบร้อยครับ
ก็จะมาคนละตัวกันคันพยาวัดมาปลาตะเพียนปลาตะเพียนนี่โมเมนต์ปลาตะเพียน
เดี๋ยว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 
เด่นแห้งควบควบเลยดินี่ตัวยังไงสิ
จ้างบ่ได้เพราะตู
ไม่
นะไปเจอปุ้ยฮะ
แม่เอาแหขึ้นแล้วเอาแหขึ้นแล้วเอาเบิ่ม
ปลามันมีอยู่แต่ว่าเรา
เอาแหขึ้นไปแล้ว
ตามธรรมชาติเนาะคอยก็ได้ที่อันนี้ก็คอยเอา
จ้าจ้า
นั่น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 
พุ่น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 โอ้ได้วะได้วะ
ได้
ไปยังมา
เป็นไร
โอ้ปะขวาแม่ถือว่าพี่ถือว่าพี่อย่าโยนนะอย่าโยนนะ
เออ
เอ้ยว่าถือมือเดียวเลยอ่ะแม่จับมือเดียวเลยวะ
โอ้ยคันบ่
ของแท้
ผมน่ะยุ่งหันน่ะ
นี่อันอันเอามาใส่นี่อัน
นี่ถ่ายได้ครับเนี่ยอันโชว์นะอันอันโชว์
เออยกงานยกงานปาดอ่ะใส่เดี๋ยวใส่นี่
ปลาเข็น
เรียบร้อย
ปลาหมอ
ปลาเข็นมึงจะใช้ปลาเข็น
แม่
มันมีลูกมีเมียแล้วเขาจะเคลียร์เราเอาจะไป
กูกูเข็นกูเข็น
แม่
โอ้
เออนี่ถวยถวยเออ
ผมจะงามเลยครับ
ได้ถวย
โอ้ยช่วยแตก
เอาท้ายจะเปียง
มันจะบ่หัวจีจี
โอ้ยเราปลาทิ้งก่อนปลาเข็ง
แม่พี่น้องนึกว่าแตะปลาสิบ่หลายพันเบิ่มกะว่าหาโลบ่นะพุ่นนะ
มัน
โอ้เกินหาโลแล้วครับพี่น้อง
อันเดียวขาวมันต้องแหวเลยอยู่บ้าน
ครับกะตอนนี้สิพักเที่ยงก่อนเด้อครับผมแล้วก็เชียวปลาเขาไปให้แม่ครัวบันเฮ็ดกับเขานะครับ มาสรุปผลงานกับนิพนธ์คนบ้านไผ่มาเบิ่มไอพี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
ยกไปมา
โอ้แม่
นี่นี่ขนาดยำยำเนี่ยนี่
ปลานิน้อยปลานิน้อย
เออ
ถ้าปลาตอนแรกว่าหาโลตีกาว่า อันนี้ปลานินตัวเดียวกับหาโลแล้ววะ
เออ
ปลานินประมาณสองโล
หาโล
สองตัวหาโลครับผมแม่
ประมาณประมาณ
โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการระเบิงรับชมนะครับกการหาอยู่หากินแล้วก็เอาปลาไปให้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดนะครับ เลี้ยงแขกเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
ไปมึงไป
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ
โอ้ย
ครับบรรยากาศแบบจังซี่แหละครับนี่
ตัวเดียวเฮาบ่พอกินหรอกเดี๋ยวมันขายมันมันขายกิน
อันนี้จะเป็นจี้ปลานะครับ
เขาบอกกัน
นะครับเขาจะหาอยู่หากินแบบนี้แหละ
จากกันมื้อนี้ก็อย่าลืมปิดประตูหน้าต่างกันตั้ง
โอ้
ประตูเราคุณไปน้ำตกตกน้ำ
โอ้ฟังนั้นฟังนั้นฟังนั้น
เออมาเล็กหลายเก็บเข้าไปเนียนนะตั้งกลาง
เอา
มัน
โอ้ยอย่างน้อยบอกเดี๋ยวฟังบรักเลย
ฟังมาทันฟังมาทันเลย
โอเคครับ พี่น้องพอกันไม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
วันนี้ดอนเจดีย์ ฟัง